ค่ะเป็นคำถามที่บาดเจ็บหัวใจซะเหลือเกินเนาะจ้ะพี่น้องคะย้อนว่านะคะกะบ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดขึ้นกับเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของน้องพิมมี่ศรีอีสาน เสียงหวานๆเว้าจ่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องค่ะบ่ได้พ้อกันโดนบ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นการไลฟ์สดหรือว่าการอัดคลิปนะคะ เห็นหน้าเห็นตาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะย้อนว่ายากหลายยากหลายเนาะจ้ะเนาะสั่วสิได้มาเฮ็ดคลิปแต่ละเทื่อก็ต้องใช้เวลานะคะอ้างนั่นอ้างนี้คือเพิ่นว่าหั้นล่ะจ้ะพี่น้องค่ะอ้างดู๋ๆแบบนี้บ่ได้เด้จ้ะมันสิบ่สำเร็จตามที่เราต้องการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ก็สิมาเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งค่ะที่ได้พบเจอมากับเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเป็นคำถามที่บาดเจ็บหัวใจซะเหลือเกินเนาะจ้ะพี่น้องค่ะย้อนว่านะคะกะบ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดขึ้นกับเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มีคำถามนะคะหลังไมค์จากเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าเป็นหยังเนาะจ้ะเมียฝรั่งจั่งเฮ็ดช่อง YouTube กันคักแน่แท้ว่าซั่นนะคะคำถามนี้ก็เฮ็ดให้น้องพิมพ์อึ้งไปเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังมื้อนี้พิมพ์สิออกมานะคะ อธิบายให้เพิ่นฟังเนาะค่ะว่าความรู้สึกจากความรู้สึกของน้องพิมมี่ที่เป็นเมียฝรั่งแล้วมาเฮ็ดช่อง YouTube นะคะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งใดมาเฮ็ดเนาะค่ะมื้อนี้สิมาเว้าให้เพิ่นฟังเนาะค่ะ ก่อนที่สิไปฟังเรื่องราวที่น้องพิมมี่สิเอามาเว้าในมื้อนี้ก็อย่าลืมนะคะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำแหน่เด้อค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นเมียฝรั่งนะคะ แล้วก็มาเฮ็ดช่อง YouTube เนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบอกก่อนว่านะคะทุกคำเว้าคำจาที่ได้เว้าออกไปนะคะ เกิดจากประสบการณ์โดยตรงและก็ความรู้สึกโดยตรงนะคะ ของน้องพิมมี่ศรีอีสานเด้อค่ะเด้อบ่ได้เว้าถึงผู้ใดบ่ได้พาดพิงไผเด็ดขาดเนาะจ้ะพี่น้องคะเป็นความรู้สึกล้วนๆนะคะ จากหัวใจของน้องพิมมี่เองเนาะค่ะ คำถามข้อที่แรกกันที่ถามกันเข้ามาเนาะค่ะก็คือว่าเป็นหยังเมียฝรั่งคือจั่งพากันเฮ็ดช่อง YouTube ว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องค่ะน้องพิมพ์ตอบอย่างมั่นใจและก็อย่างบ่อ่าเคอะเขินเลยเนาะค่ะว่านะคะ ปกติแล้วนะคะน้องพิมมี่นะคะเป็นคนที่เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องค่ะเฮ็ดทุกวันเลยจ้ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เต็มวันเต็มวันนะคะ ควบคู่งานกันสอง job สาม job ควบคู่กันเนาะค่ะพี่น้องคะเว้าง่ายๆนะคะก็เป็น working woman มาตั้งแต่ไทยแลนด์แล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นคนมักเฮ็ดการเฮ็ดงาน เป็นคนมักบ่อยู่บ่เซาจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องคะพอย้ายมาอยู่อเมริกากับสามีค่ะพี่น้องคะน้องพิมมี่ก็ได้ทำการสมัครงานจากงานเดียวก็ยังบ่พอสอง job สาม job เฮ็ดควบคู่กันไปนะคะพี่น้องคะเฮ็ดงานจนว่าบ่มีเวลาเวลาเป็นของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ จากคนที่เคยเฮ็ดงานนะคะกลายมาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกณปัจจุบันนี้นั่นคือชีวิตของน้องพิมมี่ศรีอีสานค่ะพี่น้องคะคิดเอาเนาะค่ะเนาะคนเคยเฮ็ดงานออกบ้านออกบ้านทุกมื้อแล้วมาได้มาอยู่เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกหรือว่าความคิดนะคะก็ได้เปลี่ยนไปจ้ะพี่น้องคะนะคะ นอกจากที่เฮาดูแลครอบครัวเฮาแล้วนะคะ พี่น้องคะดูแลสามีดูแลลูกนะคะ อาหารการกินเรื่อง ความรับผิดชอบในบ้านเฮาบ่ขาดอยู่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาขาดไปนั่นก็คือสังคมภายนอกจ้ะพี่น้องคะบ่แม่นว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ได้ออกไปไสเดะได้ไปอยู่เพียงแต่ว่ามันบ่คือเก่าแล้วนะจ๊ะพี่น้องคะมันบ่เหมือนกับการออกไปทำงานบรรยากาศเจอพบปะผู้คนเพื่อนร่วมงานแบบนั้นเนาะค่ะ มันสิเปลี่ยนเป็นอีกสังคมหนึ่งก็คือสังคมการเป็นแม่บ้านและก็การเลี้ยงลูกจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะมันก็เลยเฮ็ดให้พิมพ์นะคะ มีความรู้สึกแตกต่างจากการเฮ็ดงานของน้องพิมพ์ค่ะ เหตุผลข้อที่สองเนาะจ้ะพี่น้องคะร้อยทั้งร้อยนะคะน้องพิมพ์เชื่อว่าเป็นกันซุคนจ้ะก็คือนะคะคนที่ย้ายมาอยู่ต่างบ้านต่างแดนต่างเมืองแนวนี้จ้ะพี่น้องคะเกิดความเศร้าความเหงานะคะ ความคิดฮอดบ้านแน่นอนนะคะหนึ่งในนั้นน้องพิมมี่ก็เป็นคือกันเนาะจ้ะดังนั้นแล้วนะคะจากคนที่เคยออกไปข้างนอกจากคนที่เคยเฮ็ดการเฮ็ดงานซุมื้อซุวันแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องคะให้มาอยู่บ้านซื่อๆเลี้ยงลูกเนาะจ้ะมันก็นะคะเกิดความคิดว่ามันต้องมีหยังเฮ็ดสักอย่างเพื่อที่สิได้อ่าได้หายเศร้าหายเหงาจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการนะคะเฮ็ดช่อง YouTube ของน้องพิมมี่ค่ะพี่น้องคะเป็นการนะคะปกติก็มักถ่ายรูปจ้ะพี่น้องคะมักถ่ายรูปนะคะโพสต์ลงเฟซลงหยังแบบนี้แต่ใดแต่ไรแล้วจ้ะพี่น้องคะเฮ็ดเป็นวิดีโอสั้นๆจั่งซี้นะคะเพื่อที่สิเก็บบันทึกความทรงจำของเจ้าของแม่นบ่จ้ะพี่น้องคะแต่กี้ก็บ่เคยเฮ็ด YouTube มาก่อนดอกแต่ว่าเคยแต่เบิ่งคนอื่นเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องคะพอได้รู้จักกับพี่คนคนหนึ่งนะคะที่เพิ่นแนะนำเข้ามานะคะว่า อ่าคันโตอยากมีแนวเฮ็ดแนวทำคันอยากหายเศร้าหายเหงาเนาะจ้ะพี่น้องคะก็ลองมาเฮ็ด YouTube ตัวนี้เบิ่งเด้อว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นการบันทึกเรื่องราวของเจ้าของก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องคะน้องพิมพ์ก็ได้เริ่มนะคะเฮ็ดคลิปวิดีโอแรกก็เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องคะอันพิมพ์มีศรีอีสานไปหาหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะที่น้องพิมพ์บ่เคยลืมเลยเนาะจ้ะเนาะก็คือแค่อยากเอาวิดีโอนั้นนะคะมาบันทึกลงให้ เอื้อยอ้ายพ่อแม่เฮาที่อยู่ทางไทยแลนด์เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นนะคะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเป็นหยังเฮาจั่งบ่ลองเอาไปลงใน YouTube เบิ่งจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะน้องพิมพ์ก็เลยได้เฮ็ดนะคะได้ลองได้ทำนะคะพี่น้องคะหลังจากนั้นแล้วนะคะทุกคลิปวิดีโอทุกรูปภาพนะคะที่น้องพิมพ์ได้ถ่ายทำมาจากเฮามาเรียนรู้การตัดต่อเฮามานั่งตัดต่อจั่งซี้นะคะพี่น้องคะมันก็สิมีความรู้สึกนะคะมีโมเมนต์อีกว่าเอาคือม่วนแท้คือมักแท้นะคะสมัยนั้นยังบ่ได้รู้จักการไลฟ์สดเด้พี่น้องรู้จักแค่การถ่ายรูปแล้วก็การตัดต่อวิดีโอซื่อๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะลองเอามาเฮ็ดเบิ่งแล้วเจ้าของมักจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเฮ็ดต่อไปจ้า จากหนึ่งวิดีโอเป็นสองวิดีโอเป็นสามวิดีโอเนาะจ้ะพี่น้องคะเอื้อยอ้ายลูกหลานนะคะทางไทยแลนด์เพิ่นก็มากดติดตามนะคะเข้ามาส่องเบิ่งเนาะค่ะว่าอ่าชีวิตความเป็นอยู่ของน้องพิมมี่นี่เป็นจั่งใดนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะให้น้องพิมพ์ได้อ่านับหนึ่งนับสองแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องคะแล้วนอกจากนั้นค่ะจำได้บ่ที่น้องพิมพ์บอกว่ามันเกิดความเครียดความเหงาความเศร้าความบ่มีหมู่พี่น้องเอ้ยนะคะเขามาเฮ็ด YouTube พอได้รู้จักการไลฟ์สดเท่านั้นล่ะจ้ะบ่อึดแต่หมู่สิคุยนำเว้านำจ้ะพี่น้องนะคะถึงแม้นว่าสิเป็นหมู่จากโลกโซเชียลก็ช่างเด้อค่ะเด้ออย่างน้อยเฮาก็ได้พูดคุยอย่างน้อยเฮาก็ได้รู้จักกันนะคะก็เป็นเพื่อนร่วมโลกคือกันหั้นล่ะเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นะคะมารู้จักการไลฟ์สดไปแฮ่งม่วนอีกกว่าเก่าจ้ะพี่น้องค่ะนะคะได้รู้จักกันนะคะได้ทำความรู้จักกันได้พูดคุยได้แชร์เรื่องราวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่านะคะเป็นอิหยังที่เฮ็ดให้น้องพิมพ์นะคะหายจากอ่าความเครียดความเหงาได้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะนะคะจากตะกี้นะคะจมว่าบ่มีหยังเฮ็ดบ่มีหยังเฮ็ดว่าซั่นนะคะพอมาเฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดเวลาว่าซั่นว่านะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของน้องพิมมี่นะคะ นะคะส่วนเรื่องรายได้จ้ะพี่น้องคะนะคะเฮาบ่แม่นคนดังเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่ต้องไปคาดหวังอิหยังเพิ่นนำเพิ่นหลายดอกจ้ะพี่น้องนะคะเฮาก็ได้แค่ตั้งเป้าให้เจ้าของว่าเฮ็ดลงไปวิดีโอน่ะถ่ายทำลงไปตัดต่อลงไปช่องของเจ้าของมีหยังก็นำเสนอเพิ่นลงไปเนาะจ้ะพี่น้องคะเฮ็ดเก็บไว้บันทึกไว้ของให้เจ้าของเบิ่งยามเฒ่ายามแก่มาลูกใหญ่มาก็ยังได้เบิ่งจั่งซี้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าเฮาบ่ได้แม่นคนดังนะคะจำไว้เลยว่าเฮาบ่ได้แม่นคนดังเฮาบ่ต้องไปคาดหวังว่าเฮาสิมีรายได้หลายๆคือเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง สรุปท้ายคลิปท้ายวิดีโอแบบเข้าใจง่ายๆเนาะจ้ะว่าเป็นหยังนะคะเมียฝรั่งจั่งมาเฮ็ด YouTube เนาะค่ะพี่น้องคะตอบตามความรู้สึกของน้องพิมมี่ก็คือเนาะค่ะอ่าจากคนที่เคยเฮ็ดงานกลายมาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้ะพี่น้องคะก็อยากหาแนวเฮ็ดแนวทำค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าน้องพิมมี่เป็นคนที่อ่าบ่อยู่บ่เซาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะพี่น้อง active อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็ว่าได้เนาะค่ะและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะการเฮ็ดวิดีโอการบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นการบันทึกเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของจ้ะยามเฒ่าแก่มาก็ยังได้เบิ่งนะคะลูกเต้าลูกหลานใหญ่มาก็ได้เบิ่งจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งน้องพิมก็คิดว่านะคะอ่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ได้ออกมาเฮ็ด YouTube เนาะค่ะเน้นเด้อค่ะเด้อว่าเรื่องรายได้เนาะจ้ะพี่น้องคะเฮาบ่ได้แม่นดาราเฮาบ่ได้แม่นคนดังดังนั้นแล้วเฮาก็บ่ต้องไปคาดหวังอิหยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องพิมมี่กะนะคะฝากให้เอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่นำทึกแน่เด้อจ้ะเด้อคันผู้ใดมีความรู้สึกนะคะคือกันกับน้องพิมมี่กะแชร์ไปค่ะกดไลค์ไปเนาะจ้ะพี่น้องค่ะจะได้แบ่งปันนะคะเรื่องราวนะคะความรู้สึกให้กันฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อน้องพิมมี่ก็บ่มีหยังนอกจากคำว่านะคะขอบคุณเด้อค่ะเด้อทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของน้องพิมมี่เนาะจ้ะบ่ว่าสิชมน้อยชมหลายส่ำใดก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้เอื้อยอ้ายคนที่ยังอ่ากำลังเดินทางใกล้สิถึงเส้นชัยเนาะค่ะเนาะก็ฝากนะคะเด้อกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำแหน่เด้อค่ะเอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่เด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้าสวัสดีค่ะ